คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อน สำหรับแนวทางนะครับผม ของงวดประจำวันที่ สิบหก นะครับผมแอดมินก็จะสรุปให้นะครับผม สำหรับวันที่ สิบหก แอดมินให้อยู่ที่ หนึ่ง กับ หก นะครับผมก็มาเฉพาะ หนึ่ง นะครับผม สำหรับแนวทางมา ห้าศูนย์ นะครับผมในรอบเฉพาะกิจตัวกันนะครับผม และก็ หนึ่งเจ็ด และก็ในรอบปกติ สองหนึ่ง สำหรับในรอบ วี ไอ พี นะครับผม หนึ่งเก้า สายวิ่งสายรูดนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผม สำหรับวันที่ สิบเจ็ด ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับผมสำหรับเลขเด่นที่ผมได้มานะครับผมในงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด เป็น สาม และก็ หก สามมี สามสอง สามสี่ สามห้า สามเจ็ด และก็ สามแปด สำหรับ หก หกมี หกสอง หกสี่ หกห้า หกเจ็ด และก็ หกแปด สำหรับตัวกันนะครับผม เจ็ดสี่ สำหรับเบิ้ลมีหนึ่งหนึ่ง สองสอง สามสาม สี่สี่ และก็หกหก สำหรับสามตัวนะครับผมมีหนึ่งสามสอง ศูนย์สามสี่ แปดหกสี่ และก็หกเจ็ดหก เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ